สวัสดีค่ะ ปกติเราจะได้ยินคำว่าความเฉลียวฉลาดทางปัญญา หรือความเฉลียวฉลาดทางอารมณ์ใช่ไหมคะ วันนี้จะมีอีกหนึ่งคำ คือคำว่าความเฉลียวฉลาดทางจริยธรรม moral intelligence เป็นคำที่น่าสนใจ ซึ่งเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความคิดการตัดสินใจ ในสิ่งที่เราได้ตัดสินใจลงไปว่าถูกหรือผิด น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ วันนี้พี่ข้าวจะมาเล่าเรื่องความเฉลียวฉลาดทางจริยธรรมคืออะไรให้กับทุกๆคนได้รับทราบ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วติดตามมาเลยนะคะ กระแสสังคมของไทยในปัจจุบัน เราจะให้ความสำคัญในเรื่องของจริยธรรมเป็นอย่างมาก เพราะว่ามีการเรียกร้องให้มีการดำเนินกิจกรรมในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ตั้งแต่ระดับบุคคล ระดับองค์การ และระดับประเทศ ซึ่งแต่ละระดับจะก็จะมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ปัจจุบันคนไทยกำลังประสบวิกฤตด้านค่านิยม จริยธรรม และก็พฤติกรรมจิตใจที่เกิดจากสถาบันสำคัญของสังคมเกือบทั้งหมด จะเห็นได้อย่างยิ่งในสถาบันทางการศึกษา อย่างที่เราได้เห็นเหตุการณ์ในปัจจุบันที่มีข่าวมากมายในโลกโซเชียล ที่เราพบว่ามีผู้บริหารสถานศึกษา มีพฤติกรรมที่ขาดคุณธรรมและจริยธรรม ซึ่งปัญหาเหล่านี้ส่งผลให้เกิดภาพลักษณ์ในทางลบต่อสังคมเป็นอย่างมาก จากพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านได้ทรงตรัสไว้ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ว่าผู้ที่มีความรู้ดีแต่ขาดความยั้งคิดนำความรู้ไปใช้ในทางมิชอบ ก็เท่ากับเป็นบุคคลที่เป็นภัยแก่สังคมของมนุษย์ ในปัจจุบันการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทางด้านความฉลาดทางสติปัญญา หรือความฉลาดทางอารมณ์ความรู้ความสามารถด้านวิชาชีพ ผู้เรียนยังต้องสามารถที่จะมีความรอบรู้ ความยั้งคิด มีหลักศีลธรรม เพื่อที่จะนำความรู้ความสามารถไปใช้ในทางที่ชอบที่ควร ซึ่งจะยังประโยชน์ให้แก่บุคคล สังคม และประเทศชาติ ได้พัฒนาไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ความเฉลียวฉลาดทางจริยธรรม moral intelligence คำคำนี้ถูกคิดค้นโดยโรเบิร์ตโคล ท่านเป็นนักจิตแพทย์เด็กจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด โดยท่านได้แยกความคิดด้านจริยธรรมและศีลธรรมออกจากความฉลาดทางอารมณ์ ทฤษฎีความเฉลียวฉลาดทางจริยธรรม moral intelligence เกิดจากการศึกษาที่ผ่านมามากมาย ทำให้เราสรุปได้ว่ามนุษย์ในโลกนี้รู้ว่าสิ่งใดถูก สิ่งใดผิด แต่ยังมีการกระทำที่ไม่ถูกต้องของมนุษย์ โดยเฉพาะผู้นำ ทำให้เกิดวิกฤตของโลกหลายครั้งหลายคราว ซึ่งสาเหตุมาจากการขาดจริยธรรมของผู้นำ โดยเฉพาะคุณลักษณะด้านคุณธรรม ความกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง แม้มนุษย์จะมีค่านิยมที่ตนยึดถือนำทางชีวิต ค่านิยมเป็นเครื่องสะท้อนให้มนุษย์รับรู้และตีความหมายสิ่งต่างๆ และเหตุการณ์รอบตัวของเรา ด้านที่หนึ่ง ด้านความซื่อสัตย์ เมื่อผู้ใดทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ย่อมเป็นที่ยอมรับและเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ถ้าขาดความซื่อสัตย์สุจริตก็เท่ากับเป็นผู้ที่ขาดความฉลาดเช่นกัน ทั้งนี้เรนนิกแอนเคียวได้กำหนดพฤติกรรมที่แสดงออกถึงจริยธรรม ก็คือการพูดในสิ่งที่เป็นจริง การยึดมั่นหรือการมีจุดยืนในสิ่งที่ถูกต้อง การยึดมั่นในสัญญา และการปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับหลักการ ค่านิยม และความเชื่อ ด้านที่สอง ด้านความรับผิดชอบ บุคคลต้องมีความรับผิดชอบต่อการกระทำและผลของการกระทำนั้นๆ ที่ตนเองได้ทำลงไป ซึ่งเป็นไปตามกฎของเหตุและผล เพราะทุกสิ่งที่บุคคลกระทำย่อมจะมีผลตามมา ด้านความรับผิดชอบเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ เพราะทุกคนต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตนกระทำ แม้ว่าจะต้องอยู่บนโลกที่มีความซับซ้อน และถูกกดดันให้ปฏิบัติตามวัฒนธรรมของสังคม ความสำคัญอีกประการหนึ่งในด้านความรับผิดชอบ คือการยอมรับความผิดพลาด ความล้มเหลวที่เกิดขึ้น และเต็มใจรับผิดชอบเมื่อเกิดการผิดพลาดขึ้นอีกครั้ง ด้านที่สาม ด้านความเห็นอกเห็นใจ เป็นการดูแลผู้อื่น ซึ่งไม่ใช่เพียงการสื่อสาร หรือการสร้างความยอมรับ แต่ต้องเป็นการสร้างบรรยากาศ เพื่อให้บุคคลอื่นๆได้รับความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องการมากที่สุด ทั้งนี้รวมถึงการกระทำสิ่งใดอันเป็นการช่วยเหลือสนับสนุน การตัดสินใจของผู้อื่น ซึ่งรวมถึงการเอาใจใส่ดูแลเป้าหมายของผู้อื่นด้วย จนหลายครั้งพบว่าอาจเข้าไปดูแลเอาใจใส่ต่อเป้าหมายของผู้อื่นอย่างจริงจัง มากกว่าที่ผู้อื่นจะสามารถรู้สึกจริงจังแบบนั้นได้ ด้านที่สี่ ด้านการให้อภัย มีสองรูปแบบ คือการให้อภัยในความผิดพลาดของตนเอง และการให้อภัยในความผิดพลาดของคนอื่น ซึ่งทั้งสองรูปแบบมีความคล้ายคลึงกัน และการให้อภัยที่ทำได้ยาก ก็คือการให้อภัยตนเอง โดยเฉพาะบุคคลที่มีบุคลิกภาพ ชอบความสมบูรณ์แบบ จะเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยยอมให้อภัยตนเอง จากการวิจัยของสุนทรโคตรบรรเทา ได้กล่าวไว้ว่า การที่ผู้บริหารสถานศึกษามีคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีนั้น จะเป็นที่ยอมรับนับถือแก่ผู้ร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชา ทำให้เกิดขวัญและกำลังใจ รู้สึกมีความมั่นคงในการปฏิบัติงาน ส่งผลให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลในการบริหารงานทางการศึกษา ซึ่งในการบริหารสถานศึกษาให้มีคุณภาพนั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือตัวผู้บริหารสถานศึกษา ต้องทำหน้าที่บริหารและเป็นผู้นำในการดำเนินงานต่างๆ ผู้นำจะประสบความสำเร็จในการนำสถานศึกษาไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้ได้หรือไม่นั้น ย่อมขึ้นอยู่กับพฤติกรรมที่แสดงออก และพฤติกรรมของผู้นำเป็นส่วนสำคัญในการสร้างบรรยากาศการทำงานของบุคลากรในสถานศึกษา ดังนั้น พฤติกรรมด้านคุณธรรมและจริยธรรม หรือหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ย่อมมีผลต่อการปฏิบัติงาน ในอันที่จะส่งเสริมงานให้บรรลุความมุ่งหมายได้เป็นอย่างดี และจากการสัมภาษณ์ผู้บริหารสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จในการบริหารการศึกษา พบว่าผู้บริหารที่ประสบผลสำเร็จในการบริหารการศึกษานั้น ท่านมีคุณลักษณะในตัวตนที่เด่นชัดในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม เป็นสิ่งสำคัญในการบริหาร ซึ่งส่งผลให้สถานศึกษาได้รับการยอมรับต่อผู้ปกครอง สังคม และชุมชนมาอย่างยาวนาน